สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยานของเรานะครับ saturnblue แน่นอนครับ ผมอยู่กันใน Roblox D-Day ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่แบบ Horror แต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นแบบสงครามนะครับ ซึ่งหลายๆ คนที่ไม่ได้ตามประวัติศาสตร์อาจจะงงว่า D-Day คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ D-Day ก็คือเป็นปฏิบัติการยกพลขึ้นบกนะครับ ก็คือสหรัฐและแคนาดาและฝรั่งเศสก็ยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีและฝั่งตอนเหนือของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเป็นยุทธการที่จะปลดปล่อยประเทศในยุโรป แล้วก็ยุโรปตะวันออกให้หลุดพ้นจากการยึดครองของกองทัพนาซีนะครับ D-Day นี่มีเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ D-Day นะครับ ก็คือน่าจะชื่อเรื่องว่า Saving Ryan Private หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเมนูเกมนะครับ ก็ที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเป็นชายหาดที่เราจะต้องยกพลขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับกองทัพนาซีนะครับ โอ้สวัสดีเพื่อนอุ้ยเพื่อนเราเป็นไอ้นี่นะ เป็นพยาบาลทุกคน ไปเลยเพื่อน let's go let's go โอเค ตอนนี้เราต้องไปตรงนู้นนะครับ ก็คือเป็นยกพลขึ้นบกเพื่อสู้กับกองทัพนาซี โอเค ถึงแล้ว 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 โอเค เราย่อได้ โอเค ผมลองดูว่า มันมีคนหรือเปล่านะครับ อุ้ย มันมีคนอยู่ น่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะปะอุ้ย มีคนอยู่จริง มีคนอยู่จริง โอเค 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 ค่อยๆไป ค่อยๆไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะยิง มันจะยิง ข้างบนนั้นมันน่าจะเป็นแบบป้อมปืนปะอุ้ยไม่โดน อุ้ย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 โดนผม โดนผม โอ้ my god เราตามัวทุกคน โดน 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 เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะโอ้โหจะขึ้นยังไงวะเนี่ย my god มันยิงกดเราไว้อะโอ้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 คุณมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว ตาย ตายไหมเออ ตาย ทุกคน ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งนะอุ้ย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 แล้วเดี๋ยวเพื่อนเราไปไหนหมดวะ เดี๋ยวกัปตันน่ะจ่าเฮ้ยจ่าไปไหนจ่าเราอะจ่าเฮ้ยใครผิวปากโอเคเราต้องวิ่งไปหาเพื่อนก่อนไม่ก่อนไม่ก่อนโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนมันตายยังวะอุ้ยเพื่อนเราหมวกหลุดเลย ดูหน้าเพื่อน อันนี้มันจะเป็นพลทหารมาแล้วนะครับ ตอนนี้จ่าไม่รู้ไปไหนแม่งจ่าแม่งทิ้งเราอุ้ยเพื่อนออกไปแบบนั้นไม่ตายหรอเฮ้ยเราต้องยิงกดให้เพื่อนนะ โอเคโอเควิ่ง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 เดี๋ยวเราจะยึดยังไงอ่ะโอ้โหผมไม่เห็นตัวมันด้วยซ้ำว่ะโดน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 อยู่โดนอยู่ วิผมยิงโดนมันหมวกหลุดเลย จริงๆมันก็ยากแบบนี้นะครับในหนังก็คือกว่าเขาจะยกคนขึ้นบกไปได้ก็คือยากมากจะออกจากเรือตรงนู้นใช่ไหมทุกคนแล้วก็เขาก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆก็ในระหว่างทางก็มีแบบคนตายเยอะมากเดี๋ยวเราต้องเข้าข้างหน้าเหรอวิ วิโดนผมโดนใครยิงไม่รู้ นี่ไงนี่ไงห้าวเหรอห้าวเหรอ โอเคลองบุกขึ้นไปลองบุกขึ้นไป โอเคเราตามเพื่อนไปนะทุกคน โอเคมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว อ๋อมันคือวิวอย่างนี้เลย โอเคมันมีทหารเกิดมา วิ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  วิมาเยอะมาเยอะมาเยอะ วิจะตายจะตายวิมันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้วมันปาสโมกว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา โอเคเราต้องคุมตรงนี้ไว้นะครับ เฮ้ยมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ วิสวยว่ะสุดยอดเลยเพื่อน โอเคเราต้องค่อยๆยึดไปใช่ปะ ตรง B มันเหมือนมันจะขึ้นเสี้ยวหนึ่งนะครับตรงที่เรายึดมาผมน่าจะต้องรีเลือดให้มันเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเราออกไปบวกตอนนี้เราน่าจะตายนะครับ อุ้ย my god ไปครับทุกคนไปครับนี่คือพลทหารที่รับใช้ชาตินะครับทุกคนโอเคเหมือนจะไม่มีคนอยู่ตรงป้อมนะ เราน่าจะเข้าไปได้ <laughs> โถุย ยังไม่ทันได้ยิงใครเลยโอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนี่นี่นี่แบบนี้เลย โอเคตรงป้อมเหมือนจะไม่มีใครอยู่ปะ วิ โอเคโอเคโอเค ผมฆ่าแล้วคนหนึ่งนะครับ วิไม่โดน วิหมวกผมหลุดหมวกผมหลุด ชิบหายหมวกหลุดหมวกหลุดหัวโล้นเลย ไม่ก็ผมหัวโล้นคลาสหรือคลาสที่เราใช้อะไรบ้าง Rifleman Support Medic Assault จำหน้าผมหน่อยครับนี่คือหน้าสุดท้ายของผมและผมก็จะไม่ได้กลับมาอีกเลยวิมันอยู่นะมันอยู่นั่น วิโดนโดนโดน อย่านะเว้ย ผมเล่นเกมยิงปืนทุกวันเป็นไงล่ะตายโอเคโอเคทางสะดวกทางสะดวก อุ๊ย แม่งเอ้ย <laughs> กูเครียดเลยไม่ตายเพราะคนเนี่ยแม่งตายเพราะกับระเบิดเนี่ยจำหน้าผมแล้วครับนี่คือหน้าสุดท้ายของผมและผมก็จะไม่ได้กลับมาอีกเลย วิเกมมันดีกว่าที่ผมคิดไว้อย่างนี้ Saturn นายทำได้ โอ้ my god เรายึดชายหาดแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าข้างในหมู่บ้านได้นะครับ วิ เฮ้ยน่าจะเป็นจ่าวะ ใช่ปะจ่าวะ อุ๊ยใครวะ
Surprise, motherfucker.
อุ๊ยมันแอบอยู่นี่มันแอบอยู่นี่ บังอาจมาแอบเหมือนว่าถ้าเกิดเรายึดตรงนี้แล้วเขาก็จะไม่สามารถมาเกิดตรงจุดที่เรายึดได้ใช่ปะบุกเข้าไปบุกเข้าไปหุยจ่าแม่งสดจัดจ่าแม่งแบบเดินแบบไม่กลัวใครเลยวิจ่ามีปืนไฟว่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าอย่า อุ๊ยอุ๊ยยิงมาจากไหนวะ โอเคโอเคโอเค ผมยิงมันเจ็บหนักอยู่เมื่อกี้นะอุ๊ยโยนระเบิดมา โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเรา อุ๊ยมันอยู่นะมันอยู่นะอยู่หน้าประตูหน้าประตู มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว โอเคโอเค เคลียร์ไหมเพื่อนเคลียร์ไหมโอเคเคลียร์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  โอเคโอเค ตะกี้ผมอีกคนนึงมันอยู่ตรงนู้นนะ ตายตายตาย โอเคตายตายตายน่าจะหยุดน้อยกว่าจ่านะผู้พันมะใช่ปะ ผู้พันก็มันมาผู้พัน ผมจะปกป้องผู้พันเอง โอเคผู้พันเคลียร์ เคลียร์แล้วครับผู้พัน โอเคโอเคอุ้ยผมโคตรโหดว่ะแม่งเอ้ยโคตรโหดโคตรอันตรายอุ้ยระเบิดลงเหรอ อุ้ยตอนนี้เรายึดเมืองได้แล้วครับโอเคเราต้องคอยอารักขาผู้พันนะครับเพราะเขายศเยอะกว่าเรา อุ้ยอะไรอะ ระเบิดเหรอ เดี๋ยวผู้พันกูไปไหน นี่ไงนี่ไงอย่าโผล่หัวมา โอ้ เอาแล้วตะกี้ผู้พัน กระโดดน้ำกูก็นึกว่ามันกระโดดลงไปได้ นี่ไงนี่ไงหม้อเปล่าหม้อเปล่าหม้อเปล่า โอเคตายตายผู้พัน ตายแล้วครับ โอเคผู้พันน่าจะรออยู่ข้างในนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแบบๆใช่ปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เคลียร์ครับผู้พัน นี่มาดิมาดิ มาดิมาดิเป็นไงเป็นไงเก็บหมดเก็บหมด อุ้ยชนะว่ะ โอเคครับทุกคน D-Day ก็ตามที่ผมเล่นไปนะครับทุกคนมันเป็นเกมที่สนุกมากแบบสนุกจริงๆอยากให้ลองมาเล่นกันนะครับเป็นเกมดีที่แบบคนเล่นน้อยนะครับก็อยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะนะครับเพราะว่าเกมคุณภาพจริงๆก็อย่าลืมกดซับผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบายจ้า